เรื่องจริงอิงนิทานเล่ม2 โดยพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ลิขสิทธิ์ในการจัดพิมพ์และเผยแพร่หนังสือ โดยพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2518 เรียบเรียงใหม่และให้เสียงอ่านโดยสาระธรรม เรื่องที่ 13 ครองใหญ่ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน คำว่าครองใหญ่นี้ หมายถึงการครองผ้าของพระนะคะ ไม่ใช่แม่น้ำลำคลอง การครองผ้าของพระแบบครบชุด ก็จะประกอบไปด้วย สบง รัดประคตเอว อังสะ ผ้าจีวร และสังฆาติ แบบนี้เรียกครองผ้าปกติ ส่วนการครองใหญ่นั้น เป็นการครองแบบพิเศษ คือมากเกินไปกว่าปกติ ซึ่งการครองใหญ่นี้ก็มีมานานแล้ว มีบางท่านที่บวชแล้วสึกออกไปแล้ว ได้กลับมาเล่าให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ฟัง ว่ามีการครองใหญ่เป็นกรณีพิเศษ แต่ว่าก็ต้องดูพระที่จะให้ครองใหญ่ โดยจะเลือกพระที่ไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่ เพราะหากเลือกพระที่ฉลาดรู้ทัน ก็อาจจะโดนชกปากแตกกันไป มวยของคนมีโทสะ กับมวยคนที่ไม่มีโทสะ สู้กันไม่ไหว สมัยนั้นมีพระองค์หนึ่ง ท่านมักชอบลาภอยู่สักหน่อย ส่วนคณะลิงทั้งหลาย คำว่าลิงนี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านหมายถึงตัวท่านและเพื่อนพระนะคะ คณะลิงก็ไม่อยากสวดมนต์เย็น คือถ้าใครนิมนต์ไปฉันก็มักจะปฏิเสธ เพราะต้องไปสวดมนต์ตอนเย็นก่อน แล้วก็ไปฉันในเวลาเช้า ขณะที่ฉันก็สบาย แบบนี้เหล่าลิงทั้งหลายไม่ชอบ เพราะเห็นว่าเสียเวลาในการปฏิบัติพระกรรมฐาน หากจะไปก็ต้องเตรียมซ้อมหนังสือ การสวดก็ต้องให้เข้ากันเป็นจังหวะ เสียงต้องประสานกันให้ไพเราะ จังหวะก็ต้องได้ทีฆรัสสะให้ถูกต้อง เพราะหลวงพ่อปานท่านพิถีพิถันเรื่องการสวดมนต์มาก อีกประการหนึ่ง หากไปสวดมนต์ เมื่อไปถึงแล้วต้องไปนั่งรอ นานกว่าชาวบ้านเขาจะให้สวด เสียเวลาไปหลายชั่วโมง แทนที่จะได้นั่งภาวนา ทำจิตเป็นฌาน หรือพิจารณาขันธ์ห้าในด้านวิปัสสนาญาณ จะมีประโยชน์เสียมากกว่า การรับนิมนต์ไปสวดมนต์ฉันเช้า ก็แค่กินอิ่ม สวดเหนื่อย รับเงินเล็กน้อย และถ้าหากคิดว่าจะต้องรับเงิน ก็จะกลายเป็นโทษไปอีก แบบนี้บรรดาเหล่าลิงกลุ่มของหลวงพ่อ จึงระมัดระวังเรื่องนี้กันมาก จนชาวบ้านเขาหาว่าถือตัวกัน เพราะนิมนต์แล้วไม่ค่อยรับ กลับมาเข้าเรื่องนะคะ ที่บอกว่ามีพระองค์นั้นที่มักชอบลาภ ก็คือท่านชอบรับกิจนิมนต์นั่นเอง เหล่าพระกลุ่มหลวงพ่อก็สังเกตว่า ท่านไม่ค่อยฉลาดนัก เพิ่งจะบวชเข้ามาใหม่ ท่านก็คอยศึกษาสอบถาม แต่ไม่ค่อยถามหลวงพ่อปาน เพราะเกรงใจ จึงไปสอบถามเอากับกลุ่มบรรดาลิงทั้งหลาย ซึ่งก็ได้คำอธิบายตามจริงเท่าที่รู้กัน ถ้าไม่เข้าใจก็เอาตำรามาเปิด ว่าตำราเขาว่าแบบนี้ แล้วอธิบายไป หากยังไม่แน่ใจ ก็ไปสอบถามหลวงพ่อปานว่าอธิบายแบบนี้ถูกแล้วหรือไม่ อย่างไร หลวงพ่อปานท่านก็จะแนะนำ ก็จะปฏิบัติตามคำแนะนำ พระองค์นั้นท่านก็รับฟังและมีความเชื่อถือ และนี่เพราะมีความเคารพรับฟังนี่เอง จึงได้ถูกเหล่าลิงตุนเอาได้ง่าย สิ่งนี้ถือเป็นสันดานไม่ดีของเหล่าลิงที่ซุกซนตลอดเวลา ทีนี้เมื่อออกพรรษา ก็เวลาใกล้กฐิน พระองค์นั้นท่านตั้งใจจะสึกเมื่อรับกฐิน เหล่าพระกลุ่มหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ไปบอกท่านว่า ที่ท่านบวชเข้ามานี่ ได้ทำกรณียกิจครบถ้วนบริบูรณ์ กว่าพระที่บวชเข้ามาพร้อมกัน เพราะท่านตั้งใจท่องหนังสือ สวดมนต์ก็คล่องแคล่ว งานวัดก็ช่วยโดยไม่รังเกียจ และไม่เคยขาดทำวัดสวดมนต์เลย การเจริญสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ก็ปฏิบัติทุกวันไม่ขาด คนที่ทำความดีอย่างนี้หาได้ยาก ดังนั้นก่อนจะสึกจะต้องครองใหญ่ เอาเข้าแล้ว เหล่าลิง เริ่มแผนแล้วนะคะ บอกว่าครองธรรมดานี่เขาเรียกว่าครองเล็ก ท่านก็เลยถามว่า แล้วครองใหญ่นี่ครองยังไง มีอานิสงส์แบบไหน ก็ได้รับฟังคำอธิบายว่า การครองใหญ่นั้นอานิสงส์มากมาย สามารถนิพพานได้ในชาตินี้ หรือหากบารมีไม่ถึงก็ไปเป็นเทวดา หรือถ้าจิตถึงฌาน เมื่อตายก็ไปเป็นพรหมได้ ดังนั้นการจะสึกออกไป ทำให้ความดีนี้มันลดทอนลงไป เพื่อเป็นการรักษาความดีนี้เอาไว้ก็ต้องครองใหญ่ ความดีจึงจะคงอยู่ตลอดไป แม้จะไปแต่งงานมีลูกหลานก็ตาม และเมื่อเวลาใกล้จะตาย ถ้าต้องการไปเกิดเป็นอะไรก็ได้ตามประสงค์
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
ในขณะมีชีวิตเป็นมนุษย์ก็จะสมปรารถนา หรือเบื่อความเป็นมนุษย์อยากไปเป็นเทวดาก็ทำได้ เพราะกุศลที่ทำมันใหญ่ แล้วถ้าเจริญสมถกรรมฐาน แล้วเจริญวิปัสสนากรรมฐานควบคู่ไป อารมณ์วิปัสสนาจะช่วยให้เข้านิพพานในชาตินี้ก็ยังได้ ท่านก็ยิ้ม เพราะความจริงท่านก็ตั้งใจปฏิบัติจริงจังอย่างที่ว่า ท่านก็อยากรู้ว่าการครองใหญ่นี่ทำอย่างไรบ้าง เหล่าลิงทั้งหลาย รวมทั้งหลวงตาหวังด้วย ท่านผู้ฟังยังจำหลวงตาหวังกันได้ใช่ไหมคะ ที่ท่านก็โดนดัดสันดานจากเหล่าลิงมาเหมือนกันจากตอนที่แล้ว ก็สาธยายว่า สบงจีวร อังสะ สังฆาติ ผ้าอาบน้ำฝน มีอยู่เท่าไหร่ ก็เอามาครองให้หมด นี่เรียกว่าครองใหญ่ ต้องครองไม่ให้เหลือ มีเสื่อก็เอาเสื่อมานุ่งด้วย เอาผ้าคาดทับจีวรเข้าไว้ เอาหมอนมุ้งมาทำเป็นเป้เหมือนทหารที่เข้าสนามรบ สะพายไว้ มีบาตรก็เอามาสะพาย ย่ามด้วย ถ้ามีตาลปัตรก็ถือเอาไปด้วย และเมื่อครองใหญ่แล้ว ต้องเข้าไปหาหลวงพ่อปานองค์เดียวเท่านั้น เพราะท่านเป็นประมุข เหล่าลิงนี่แสบจริงๆค่ะท่านผู้ฟัง หลวงพ่อบอกว่าท่านกับเหล่าลิงได้ทำเรื่องเอาไว้มาก ก็หนักใจอยู่เหมือนกัน ท่านว่าใครได้ฟังก็อย่าเอาเป็นตัวอย่างเลย แต่คำแนะนำก็ยังไม่จบนะคะ เมื่อครองใหญ่เสร็จก็ให้ไปหาหลวงพ่อปาน แล้วก็ห้ามพูดอย่างอื่น ก็นัดแนะว่า เช้ามืดเวลาตี 4หรือตี 5เมื่อพระตีระฆังแล้วก็ให้เริ่มครองใหญ่ ให้มาที่นัดหมายจะได้ช่วยกันครอง ทำคนเดียวคงไม่ไหวแน่ เมื่อครองเสร็จก็แนะว่าให้ไปหน้ากุฏิหลวงพ่อปาน เวลาเดินไปก็เอาไม้เท้าไปด้วยก็ดีกันล้ม แหมนึกภาพแล้วคงจะเดินลำบากน่าดูนะคะ คืนนั้นเป็นอันว่าให้มานอนด้วยกันกับเหล่าลิงคณาจารย์ทั้งหลายที่ร่วมขบวนการ10 องค์ด้วยกัน จัดเตรียมของเอาไว้พร้อม แล้วบอกว่าตอนที่ไปหาหลวงพ่อปานที่หน้ากุฏิให้เคาะประตู หากท่านถามว่าใคร ให้ตอบว่า อามะพันเต ถ้าท่านยังไม่ออกมา ก็ให้เคาะประตูอีก ก็ให้ตอบเหมือนเดิม ห้ามพูดแบบอื่น ซักซ้อมกันจนเข้าใจดี เมื่อถึงเวลาเช้ามืด ได้ยินเสียงตีระฆัง พวกคณะลิงทั้งหลายยังไม่มีใครลุก ความจริงแล้วก็ไม่ได้มีใครหลับ กำลังนอนสมาธิกันอยู่ เพราะจิตกำลังสบาย ท่านนั้นก็มาปลุกว่าได้เวลาแล้ว ช้าเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา ก็พากันลุกมาช่วยกันทุกอย่าง สบง 5-6 ตัวนุ่งซ้อนกัน อังสะ 3-4 ตัวก็ใส่ไป จีวรอีก3 สังฆาติ รัดประคต พาดเข้าไป มองดูเหมือนผีขึ้นอืดก็ไม่ปาน เสื่อสาดก็มามัดเข้าไปอีก ทั้งหมอนมุ้ง ห่อเข้าเป็นเป้สะพาย ยุ่งอีลุงตุงนาง ไหนจะบาดกับตาลปัตรอีก เสร็จแล้วกว่าจะก้าวได้ทีก็แสนลำบาก กว่าจะถึงกุฏิหลวงพ่อปานก็ทุลักทุเล ใช้เวลาเกือบ30 นาที พระทั้งหลายในทีมก็ตามไปด้วย เพราะอยากรู้ว่าหลวงพ่อปานท่านจะว่ายังไง แล้วพระองค์นี้ที่ตุ๋นเสียเปื่อยจะโกรธหรือไม่ แต่ก็ซ้อมหาทางออกไว้ล่วงหน้าแล้วเหมือนกัน พอขึ้นไปถึงกุฏิหลวงพ่อปานแล้ว เข้าไปใกล้ประตู พวกคณะหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็พากันถอยออกมา แล้วท่านองค์นั้นก็เคาะประตูตามที่ซักซ้อมกัน หลวงพ่อปานก็ถามว่าใคร ท่านก็บอก อามะพันเต เหล่าลิงทั้งหลายก็แอบหัวเราะกัน ก็คิดว่าหลวงพ่อปานท่านคงทราบเรื่อง ท่านก็เงียบ แกก็เคาะประตูอีก หลวงพ่อปานก็ถามอีกว่าใคร แกก็ตอบไปเหมือนเดิม อามะพันเต หลวงพ่อปานก็ถามต่อว่ามาทำไม ทางนี้ก็ตอบ อามะพันเต หลวงพ่อปานก็บอกว่าไปได้แล้ว แกก็ตอบไปว่า อามะพันเตอีก คราวนี้ก็ถามว่ายังไม่ไปหรือ ทางนี้ก็ตอบ อามะพันเต คราวนี้หลวงพ่อปานท่านรู้ว่าถ้าไม่ออกไป เจ้านี่คงไม่กลับแน่ คงจะโดนเหล่าลิงต้มเอาเข้าแล้ว ท่านก็เลยเปิดประตูออกมา หลวงพ่อปานท่านก็บอกว่า คุณนั่นเองหรือ ดีดีดี อ้าวหันหลังมาดูซิ มีอะไรบ้าง แกก็หันหลังให้หลวงพ่อปานดู แล้วรายงานท่านว่ามีอะไรบ้าง หลวงพ่อปานบอกว่า ดีมาก แหม คุณทำถูกต้องดีมาก แต่นี่ยังขาดตะลุ่มอีกลูกหนึ่งนี่นะ ความจริงครองใหญ่นี่ต้องเอาตะลุ่มเทินหัวมาด้วย ใครกันแนะนำก็ไม่ครบบริบูรณ์ แกก็บอกรายชื่อเหล่าลิงทั้งหลาย10 กว่าองค์ หลวงพ่อปานท่านก็บอกว่า ตะลุ่มที่ยังขาดไปนั่นไม่ต้องไปเอามานะ ถึงขาดตกบกพร่องไปก็ให้อภัย ถือว่าทำครบแล้วกัน กลับได้แล้ว ดีมาก คุณทำได้ดีมาก คนอื่นที่ทำดีอย่างคุณนี่หายากเต็มที นี่ฉันบวชมาหลายปีแล้ว เพิ่งเห็นพระครองให้ 2-3 คราวนี่เอง แต่หน้าตำหนิครูคนที่แนะนำ ทำไมถึงทำให้ขาดไปได้ แต่ไม่เป็นไร คราวหลังฉันจะเตือนว่าให้ใครครองใหญ่ ต้องมีตะลุ่มติดมาด้วย มันต้องให้ครบ ไม่อย่างนั้นเวลาตายไปแล้วจะเอาอะไรใส่ของกิน คุณกลับไปได้แล้ว หลวงพ่อปานท่านก็ยิ้ม คงจะกลั้นหัวเราะอยู่เป็นแน่ แล้วกลับเข้าไปในกุฏิ คราวนี้เหล่าครูลิงทั้งหลายก็ไปประคองลงมา พากลับไปที่พัก พอเอาที่ครองใหญ่ออกแล้ว พระองค์นั้นแกก็ดีใจ กราบขอบคุณเหล่าครูเสียยกใหญ่ แต่ไม่ได้รู้เลยว่าโดนต้มเข้าไปเต็มๆ ต่อมาเมื่อพระองค์นั้นสึกออกไปแล้ว หลวงพ่อปานก็เรียกประชุม พูดเป็นในว่าการกระทำใดก็ตามที่ไม่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ก็ให้เลิกเสีย อย่าไปทำเลย เพราะดีไม่ดีจะเกิดเรื่องถึงฆ่ากันตายก็ได้ มันเป็นการไม่สมควร เหล่าลิงทั้งหลายก็รับผิดด้วยอาการที่สงบ ท่านผู้ฟังคิดหรือไม่คะว่าคณะนี้จะเลิกซุกซนกัน ก็คงเลิกเฉพาะในเรื่องนี้ แต่ก็คงคิดหาวิธีซุกซนในเรื่องอื่นกันต่อไปมากกว่าค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ท่านสามารถรับฟังเรื่องจริงอิงนิทานได้จากช่องสาระธรรม โดยเข้าไปที่ playlist แล้วเลือกรับฟังได้ตามต้องการเลยค่ะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สาธุ ท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ